อีกทั้งเมื่อเริ่มการต่อสู้และเมื่อเหลือพลังชีวิต50พวกเขาจะได้รับโล่อีกโอ้โห นั้นเราก็เน้นโล่แม่งไปอีกมันโคตรโล่แม่งโล่1โล่2โล่3โล่3ชั้น Vanguard ได้รับโล่ artifact เราก็ให้โล่กากอยก็ให้โล่ทุกอย่างทุกอย่างเน้นโล่ไปเลยเป็นไง มาดู ทางฝั่งของ Fiddlesticks ดูดีว่า Fiddlesticks มันจะสู้กูได้เปล่าไซรัสโล่วิ่ง มาดิ มาดิมาดิดูดแรงแค่ไหนก็แพ้โล่ครับแพ้โล่ โคตรมหาโล่อะโคตรพ่อโคตรแม่โล่
That's how Anima Squad.
อยากเจอโล่บ้างขอแท้งไม่มี <laughs> ผมไม่ได้อยากเจอ ผมไม่ได้อยากเจอด้วยเหี้ยมันให้มาแค่นั้นอะผมว่าผมเอาอันนี้แล้วกันเพราะว่ามันใช้ได้ในอนาคตนะครับอนาคตเราจะต้อง
The city's future is Ride Squad shoulder.
ใช้ก๊อป แล้วถ้ามาแบบนี้ผมว่าน่าจะเอาอันกลางไว้นะครับขโมย item จากศัตรูนะครับผู้เล่น3คนที่ตายเราได้ item ของเขาดีนะของดีเพราะเรายังไงเราก็ไม่ใช่3คนแรกที่ตายบอกได้เลยจะเป็นคนอื่นเสมอจริงๆจริงๆมะนี่แหละสูตรนี้เลยขึ้นเวลเลยครับไม่ต้องสนแล้วเพราะ4บาทของเรา2ดาวไปแล้วไม่จำเป็นต้องอยู่ต่อนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นเป็นเวล9เลยหาตัวทองเลยครับเดี๋ยวคนอื่นจะชิงตัดหน้าหาตัวทองไปก่อนจะเริ่มละ เริ่มไม่ใช่ละเริ่มแปลกๆละ <laughs> มันเริ่มไม่ใช่ละอะไรเกิดอะไรขึ้นเนี่ยต้องทุ่มหมดอะต้องขายทุกอย่าง ต้องขายแล้วว่ะไม่งั้นไม่ได้แล้วไข่เมื่อกี้ <laughs> ต่อไปเราอีก2คนนะ
Live fast, die young.
คุณเห็นอะไรนี่ปะ
Live fast, die young.
เรียบร้อย จบละ ใครที่ทำอะไรผมไว้เมื่อกี้ก็เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวชดใช้กรรมนะครับในนรกนะครับ ลาก่อนนะบ๊ายบายเมื่อถึงคราวสลับตัว Samira ก็ได้เฉิดฉาย และทุกตัวบนสนามก็จะได้ตายจาก Samira ของเรา เพราะเรายังไงเราก็ไม่ใช่3คนแรกที่ตายบอกได้เลยจะเป็นคนอื่นเสมอ